นะใช่ไหมพอเราปรุงน้ำข้าวน้ำแกงไปแล้วพวกเรากัดคำแรกอ่ะ ครั้งแรกที่กัดน่ะนะเปรี้ยวมันเผ็ดหวานมันไม่ได้บอกอ่ะมันรู้ว่าๆอะไรกันไวมากเลยนะจับไม่ได้กัน จะบรรลุเลยไง ขณะที่มันไม่บอกอะไรนะน้ำลายเราแตกปุ๊บมันจะบอกเลยนะเปรี้ยวมันเผ็ดหวานความรู้สึกเราติดติดตักเลยนะแค่นั้นจบกิจแค่นั้นถ้าเข้าใจแค่นี้บรรลุเลยไม่ต้องรอโสดาสกิทา แม่น้ำทานสายทั้งห้ามาคุยเข้าใจภาษาพลังงานเงียบๆแค่นี้แบบที่ผมอธิบายนะบรรลุเลย ถ้าจิตยอมรับปัญญาแล้วบรรลุเลยกันรู้ทันเลยครับ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะแล้วเราไปทำอะไรเยอะแยะมันก็ จะไม่ดีหลายอย่างมันก็จะไม่ดีแล้วก็จะ ทำให้เราอ่ะเป็น มันจะทำให้เราเดินมรรคช้าถ้าเราไม่ถ่ายเทพลังมรรคถ้าเราถ่ายเทตามตำราแม่น้ำทั้งห้างั้นอ่ะ มันจะสาบสูญเหมือนเพื่อพวกเราปฏิบัติเหมือนผู้พินิวัตปฏิบัติมาไงเหมือนผู้พิบุตรปฏิบัติมาไง ที่ตามสุตตะก็จำพระหูสุตะจำธรรมะอะไรก็พูดอย่างนี้ก็มีฉันไปปฏิบัติก็พี่ยูหลุดได้ไหมอ่ะ เราถามความเห็นพ่อยูอ่ะปฏิบัติมากี่ปี7 ปี 8 ปีพี่บุตร 15 ปีอ่ะ ไหวหรอ เล่นภาษาสมบูรณ์ไหวหรอ ธรรมะแปลว่าเกิดขนาดจิต ทุกวันนี้เห็นจริงเกิดจริงดับจริงโมโหจริงเงียนจริงมันเกิดขึ้นชั่วคราวอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสัตว์ที่เราได้ยินแสงสีเสียงนั้นมันเป็นความปกติ ขณะที่เราไป ห้างหาไปถนนที่มันมีตามไฟแดงรถมันมีแสงสีเสียงบิ๊บายใช่ไหมมีรถยนต์รถแตกใช่ไหมเสียงธรรมดาก็มีใช่ไหมเสียงกาไก่เสียงคุยเสียงอะไรก็มีตุ๊กตักตุ๊กตักในกรุงเทพเนี่ย หลากหลายเสียงนะตัดพวกวิชารับรู้ได้หมดเลยนะถ้ารู้เดิมของเราแต่ถ้ารู้เดิมของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเอกภพมันไม่แบ่งแยกกันว่า เสียงอันนี้ เสียงบิ๊บายเสียงรถยนต์เสียงดนตรีเสียงเพลงไม่บอกนะมันรู้บักหมดเลยไงมันที่เราได้ยินไงมันรู้หมดเลยไง ตาก็ไม่ได้บอกไงว่าอันนี้มันไม่แบ่งแยกไงอันนี้สีเขียวไหมมันก็ไม่แบ่งแยกอ่ะ ก็เห็นหมดเลยไงนะเห็นไหมขณะที่มันแบ่งแยกโฟกัสมาว่าอันนี้คือสัมมาสติสัมมาสัมพุทโธแล้วไงเล่นตัวมโนขันธ์แยกรูปแยกนามแยกจิตแยกอุปทานขันธ์บอกแล้วไง สีแดงแต่ที่ไม่บอกสีแดงโทรศัพท์สีเหลือง หมวก แว่นตาสองฟ้าใบตองเห็นหมดเลยไงเห็นไหมนี่คือวิมุตติกับของสมมติอยู่ด้วยกันนะจึงเรียกว่าปรมัตถธรรมอ่ะ ไทเทอะไรเหมือนตำราพยุไม่ได้ไงโง่อ่ะ อาจารย์นั่นก็โง่ลูกศิษย์เป็นก็โง่อ่ะตกนรกทันทีอยู่ ที่ นะผมไทเทอย่างนี้แต่ถ้าผู้ยุบอกว่าของผมธรรมะอะไรผมไม่รู้ผู้ยุก็วัดได้ไงผู้ใหม่ก็วัดได้ไงแบกพระไตรปิฎกมาได้เลยไง เยี่ยม แล้วคุณไลต่อกับพันธมิตรผมได้ไงเนี่ยผมเป็นวานพระไตรปิฎกก็ได้ไง พี่อุจารได้ไง จริงๆพระไตรปิฎกมันไม่ได้ยากอะไรพี่แค่จับแค่ตัวทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจิตมโนวิญญาณก็ชนะก็หอบเลยนะไม่ใช่สุดดูแค่นี้ปฏิจจสมุปบาทดูแค่นี้สี่ตัวแค่นี้ จึงกลับเลย เข้ามรรคแปดเลยวิมุตติได้เลยก็เอาคุยหาอะไรก็ได้ เข้าใจไหมแค่นั้นหายใจทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็เชื่อมมรรคแปดแล้วก็เข้าวิมุตติเลยอ่ะถ้าเขาเอาตำรามาคุยในอนาคตอ่ะ เข้าใจที่ผมคุยเนาะมันกระโหลกกระลากอ่ะ แต่มันยังกระเพาะอากาศเนี่ย มันยังไม่อยู่ตกจิตเนี่ย ไปนรกมันอ่ะ เราให้อยู่แบก ศีลจงกรมแต่บอตุมอะไรไปนรกกันอ่ะ
สาธุครับ
จ้าคุย
ครับ
สวัสดีครับพี่
แบกศีลถ้าจะแบกศีลก็
สวัสดีครับ
ทิ้งวัวไม่ได้ครับผม <laughs> ถ้าจะแบกศีลก็ทิ้งวัวไม่ได้แล้วครับคุณก็จะไม่ถึงเป้าหมายโดยมีความสุข
ถ้าคือมัน คุยเราอ่ะมันก็คุยได้ไง
คุณจะอดทนอย่างนั้นไปก็ได้อดทนในการที่
เวลานักธรรมอ่ะเวลานักธรรมเนี่ยก็ขึ้นไลน์ใช่ไหม
มี มีหนอนเต็มเรือก็ไปก็ได้ เออ
ใช่
แต่พอถึงวันปลายทางแล้วคุณก็ต้องทิ้งอยู่ดี
ครับพี่สาธุครับ
ครับผมอันนี้ธรรมะสำหรับปลายทางนะ ถ้าธรรมะสำหรับต้นทางอ่ะก็จำเป็นต้องมีศีลนั่นแหละแต่ถ้าถึงปลายทางแล้วอะมันต้องทิ้งไปหมดทุกอย่าง
ใช่ อาณาที่ศีลนั้นอาณาที่ศีลนั้นศีลไม่ได้บริบูรณ์ด้วยการใส่ชุดขาว
อ่าใช่ใช่
เหมือนที่ไอ้ลูกชาวบ้านที่เขาโกนหัวโล้นๆแล้วก็ขอใส่ทีไงไม่เหมือนกันไงศีลแปลว่าความเห็นปกติแสงสีเสียงศีลแปลว่าสติปัญญาเห็นเวทนาในเวทนาสัญญาสังขารศีลทานภาวนาสมาธิตรงนี้ไงมันเดินมรรคตรงนี้ไงพระพุทธเจ้าสอนตรงนี้ไงไม่ใช่มโนสาเล่ปรุงแต่งรูปปีเสียงนก
ครับ อ่า
เอากฐินไป
ผมว่า
โอ้
ศีลคือ
อะไรเป็นเรื่องนี้คนละมรรคคนละส่วนนะมรรคแปดก็ไม่จบนะ
รักษาไม่ให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะจบแล้วก็พอแล้ว
มรรคแปดของพระพุทธเจ้าก็คืออยู่ต้องสำเร็จบุญกับอริยบุคคลสาวกอริยบุคคลไงอริยบุคคลในความหมายของพระไตรปิฎกหรือพุทธวจนะของผู้อยู่เรียนกันก็คือโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์อย่างนี้ไงโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามิปฏิมรรคสกิทาคาปฏิผลอนาคาปฏิมรรคอนาคาปฏิผล
ไม่ต้องหลายศีลหรอก ก็ จำเป็นอยู่ จำเป็นเบื้องต้นน่ะการเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
อรหันตมรรคอรหันตผลอย่างนี้ไง อยู่ในฆราวาสและอัญชลีได้ไงศรัทธาที่ไหนทำบุญที่นั่นไงมันจะเป็นลูกชาวบ้านก็ได้ไงอะไรมาถ่ายทีมันดู
สวัสดีนะครับอาจารย์ทุกท่าน
สมมติโสกันแล้วนะความหมายของพระพระยูยังแกะไม่ออกเลยนะความหมายของพระก็คือ ธรรมธาตุเดิมที่ไร้รูปไร้นามไร้ธาตุไร้ขึ้นขอบเขตพลังงานมหาศาลจริงไงมันตื่นรู้บัวบาอย่างนี้ไงธาตุเดิมนี่ไงพระแปลว่าอย่างเงี้ยฉะนั้นอยู่เป็นพระเหมือนกันผู้อยู่ที่ขึ้นนี่หัวโดงหัวเด็กนี่คือพระเหมือนกันผู้อยู่ก็พระ
หัวโลก หัวโลก
เข้าใจไหมพระแปลว่าอย่างนี้เข้าใจไหมพระแปลว่าเป็นตัวไร้รูปไร้นามที่ไม่เห็นว่างๆที่ไม่มีมาบอกว่าอันนี้หมวกไม่มีมาบอกมาเห็นหมดเลยนะไม่แบ่งแยกนะแสงสีเสียงที่กระทบขนาดที่เราใช้ชีวิตมันได้ยินเหมารวมหมดเลยไงภาพที่เห็นกว้างไกลถี่ชัดเนตรใหญ่ตั้งนี่มันไม่เหมือนกันไงแสงสีเสียงที่กระทบหนักหน่วงเบาชัดถี่ไม่เหมือนกันไงภาษาธรรมอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตจิตตามแปรผันมันเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกหนักอุ่นนวลอ่อนเบาหนักแข็งไม่เหมือนกันไงสติปัญญาตัวนี้เห็นธรรมตัวนี้แปลว่ามรรคเรียบร้อยไงหนึ่งข้อถูกต้องนะอรหันต์เลยไง เอาง่ายๆถ้าปฏิเสธแบบเราไทยเทก็คือไม่เอาธรรมะไทยเทนะครับรู้ทันความคิดเอาวิชาโดนทำลายอมตะเกิดทันทีเลยไงละตัดเลยไงตาเบอร์4,000ตะกันแค่นี้ไงรู้ทันความคิดเอาวิชาโดนทำลายอมตะเกิดทันทีเลยไงเข้าใจที่ผมคุยนะสาธุครับเวียสนะ
สาธุครับ
บอกแจกแล้ว
อาจารย์ติ๋ว
สาธุครับพี่อลิน
ใช่ครับสาธุครับรู้ทันตัดอวิชชาได้จริงครับผมแล้วพอมาอยู่เป็นปกติเนี่ย มันจะมีสมาธิมีสติติดมาโดยอัตโนมัติเลย
ว่าตั้มครับ
แล้ว แล้วแต่สมาธิสติตัวเนี้ย ถ้าเรายังถืออยู่ เวลาทุกข์เกิดขึ้นเราเอามันไปดับทุกข์เนี่ย มันดับได้นะแต่มันยังไม่เป็นธรรมชาติ 100%
ดับได้ ใช่ยังมีสัญญาอยู่ไงยังมีมโนอยู่ไง
ถ้า ใช่ถ้ากราบใดที่คุณไม่